วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะมาทานบุฟเฟ่
ใช
ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะว่าวันนี้บุฟเฟ่ไม่ธรรมดาซึ่งมันไม่ใช่บุฟเฟ่อาหารทั่วไปอ่ะ
่ เพราะว่าที่นี่นะคะเป็นบุฟเฟ่ทุเรียนค่ะ
ใช่แล้วครับ
ไม่ต้องเดินทางไปถึงต่างจังหวัดอะทุกคน คือเราแบบอยู่ใจกลางกรุงเทพแล้วสามารถกินทุเรียน แบบคือแบบมันหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
เราสามารถแจ้งพนักงานได้เลยว่าเราชอบกินทุเรียนแบบไหนอย่างวันนี้เรามาในหมวดของทุเรียนหมอนทองเนาะ
ใช่
แบบดูดิเท่าฝ่ามือเลยอะ
โคตรใหญ่
คือใหญ่มาก
ขอเริ่มนี่เลยข้าวเหนียวทุเรียน
ส่วนอิงนะคะก็จะมาเริ่มกันที่ซาลาเปาทุเรียน
คือยังร้อนๆอยู่เลยนะดู ดูเนื้อดูไส้ทุเรียน บอกว่าข้าวเหนียวนุ่มมาก ทำมากินนี่โตเกียวไส้ทุเรียน
โตเกียว
ดูไส้ให้ดูไส้กันเลย นี่ไส้ ไส้หอมมาก
เมนูต่อไปทุเรียนย่าง
<laughs> คือชิ้นเขาใหญ่มากจริงๆ ผมแบบ
อร่อยมาก เนี่ยค่ะเป็นเมนูต้มยำทุเรียน ไม่น่าเชื่อนะว่าทุเรียนจะเอามาทำเป็นต้มยำได้อะอร่อย
แล้วก็มาง่ายๆนะคะ การเดินทางก็อยู่ที่ใจกลางเมืองเลยเนาะ เป็นตึกใบหยกค่ะ บุฟเฟ่ทุเรียนจะอยู่ที่ชั้น 18
ครับส่วนในเรื่องของราคานะครับที่เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2ราคาด้วยกันก็คือ1ราคาแรกเนี่ยการจองผ่านช่องทางออนไลน์หรือไม่ก็โทรเข้ามาจองเนี่ยครับจะอยู่ใน่ที่ราคา690บาทแต่ถ้าเกิดสำหรับใครที่
อืม ใช
walk in เข้ามาเลยเนี่ยเขาจะคิดเป็นอีกราคาหนึ่งก็คือราคา 790บาท
ใช่ 790 บาท คิวนะคะ มันจะมีตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มค่ะพี่เตอร์
อืม
คือมันจะมี 7 รอบ แล้วก็จำกัดรอบละ 1 ชั่วโมงครึ่งต่อโต๊ะเท่านั้น
ต่ออ่า ก็คือแนะนำให้จอง
ใช่
ก่อนล่วงหน้า
ใช่
เพราะว่า 1 ได้ราคาถูกลง แล้วก็ 2 คือเราได้
ใช่ ได้แน่นอน
แน่นอน
ใช่
แล้ว EP หน้านะครับ เราสองคนจะพาไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ
ที่ไหน ติดตามชมกันด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบา ย